Good day everyone. Welcome to English class with Teacher ขวัญค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูขวัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ครั้งนี้เป็น the first time for student ประถม two เป็นครั้งแรกค่ะ ที่เราเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ กับแบบเรียน Smile ค่ะ Unit one Back to School Lesson one Exercise one Listen and Point แบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดให้เด็กๆฟังและชี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะคะเด็กๆ
Smile two, Unit one. Back to School.
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
School bag. Cupboard. Scissors. Pencil case. Eraser. Crayon.
ฟังไปรอบแรกกันแล้ว รอบถัดไปเด็กๆมาฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วลองชี้ตามนะคะ ว่าสิ่งของที่เขาพูดอยู่ตรงไหนกันบ้างค่ะ
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
School bag. Cupboard. Scissors. Pencil case. Eraser. Crayon.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ชี้ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาฝึกอ่านตามคุณครูขวัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ School bag อีกครั้งหนึ่งค่ะ School bag School bag หมายถึงกระเป๋านักเรียนค่ะ Cupboard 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 หมายถึงชั้นเก็บของค่ะ Scissors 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 หมายถึงกรรไกรค่ะ Pencil case Pencil case หมายถึงกล่องดินสอค่ะ Eraser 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 หมายถึงยางลบค่ะ Crayon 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 หมายถึงสีเทียนค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆ Exercise two Listen, point and say แบบฝึกหัดที่สองค่ะ เป็นแบบฝึกหัดให้เด็กๆฟัง ชี้และพูดค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะคะเด็กๆ
Student's Book, Unit one, Lesson one. Exercise two. Listen, point, and say.
Eraser, cupboard, pencil case, crayon, scissors, school bag.
เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ รอบนี้ให้เด็กๆฟัง ชี้ และพูดตามด้วยค่ะ
Student's Book, Unit one, Lesson one. Exercise two. Listen, point, and say.
Eraser,
Eraser,
cupboard,
cupboard,
pencil case,
pencil case,
crayon,
crayon,
scissors,
scissors,
school bag.
school bag ไปต่อกันเลยค่ะเด็กๆ Exercise three. Listen and match แบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดให้เด็กๆฟัง แล้วจับคู่ค่ะ ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วจับคู่ภาพนะคะ ตามประโยคที่ได้ยินค่ะ
Student's Book, Unit one, Lesson one. Exercise three. Listen and match.
Look, this is my school bag.
What have you got in your school bag?
I've got a pen, a book, and a pencil. What have you got in your school bag?
I've got an eraser, a pencil case, and a ruler.
เด็กๆ ลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจับคู่ตามประโยคที่ได้ยินค่ะ
Look, this is my school bag.
What have you got in your school bag?
I've got a pen, a book, and a pencil.
เด็กๆ ได้ยินอะไรบ้างคะ เด็กผู้หญิงบอก Look, this is my school bag. ดูสิ นี่คือกระเป๋านักเรียนของฉัน เด็กผู้ชายก็เลยบอกว่า What have you got in your school bag? แล้วในกระเป๋าของเธอมีอะไรบ้าง I have got a pen, a book and a pencil. เด็กๆลองจับคู่ดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังต่อนะคะ ครั้งต่อไปของทอมมี่ เด็กๆจับคู่เองค่ะ
What have you got in your school bag?
I've got an eraser, a pencil case, and a ruler.
เห็นไหมคะ ทอมมี่บอก I've got an eraser, A pencil case and a ruler. จับคู่กันถูกไหมคะเด็กๆ Exercise five. What have you got in your school bag? Draw the objects in your school bag. แบบฝึกหัดนี้นะคะเขาถามว่าเด็กๆมีอะไรในกระเป๋านักเรียนบ้างค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ วาดรูปสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋านักเรียนของเด็กๆค่ะ วันนี้เด็กๆมาดูสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋านักเรียนของคุณครูขวัญกันนะคะ เห็นไหมคะ ในกระเป๋านักเรียนครูขวัญมีอุปกรณ์การเรียนเยอะแยะเลย เด็กๆลองวาดดูนะคะ Exercise six. Ask and answer with your friends. แบบฝึกหัดนี้นะคะให้เด็กๆถามค่ะ และตอบนะคะกับเพื่อนๆค่ะ ประโยคคำถามนะคะ ถามว่า What have you got in your school bag? What แปลว่าอะไรค่ะ Have แปลว่ามีค่ะ Have got แปลว่ามีนะคะ What have you got? คุณมีอะไร in your school bag ในกระเป๋านักเรียนของคุณบ้างนะคะ เด็กๆลองมาดูนะคะ ว่าเพื่อนทั้งสองคนนี้ในกระเป๋านักเรียนเขามีอะไรบ้างค่ะ ดูนะคะ เพื่อนผู้หญิงถามว่า What have you got in your school bag? เพื่อนผู้ชายตอบว่า I've got a pen and a book. เด็กๆสังเกตไหมคะว่า I've got นะคะ ตัวนี้เด็กๆดูกันด้านบนนะคะ I've got ตัวนี้มาจากคำว่า I have got ค่ะ เป็นรูปย่อของ I have got นะคะ เขียนย่อแล้วก็ต้องอ่านเปลี่ยนไปเหมือนกันค่ะ จาก I have got เป็น I've got I've got เด็กๆลองฝึกพูดนะคะ I've got a pen and a book. เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ Unit one Back to School สำหรับบทเรียนที่หนึ่งนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ คุณครูขวัญฝากให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกทบทวนแพทเทิร์นถามตอบค่ะ What have you got in your school bag นะคะ ว่าในกระเป๋าของคุณมีอะไรบ้างนะคะ เวลาตอบนะคะใช้ I have got แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่มีนะคะ หรือตอบแบบย่อๆก็ได้ว่า I've got แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่มีนะคะ คุณครูขวัญฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนค่ะ แล้วก็ขอให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกครั้งเลยเด็กๆจะต้องไม่ลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามคุณครูขวัญไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ Goodbye.